สวัสดีตอนเช้าครับ มื้อนี้เราก็จะมา เบิ่งข้าวนะครับ เบิ่งข้าว เมื่อกี้นี่พายุมันเข้ามาครับ พายุเมียง <laughs> จำชื่อมันบ่ได้นะครับ ก็ล้มระเนระนาดอยู่นะครับ ข้าวก็ มื้อนี้จะมาเอาน้ำออกจาก ไฮ่นาครับ เอาน้ำออกจากไฮ่นาก่อน เพราะว่า จะได้เกี่ยวแล้วครับ จะได้เกี่ยวข้าวแล้ว ก็เลยจะเอาน้ำออกไฮ่นา ออกจากไฮ่นาก่อน นะครับ เบิ่ง เบิ่งผลกระทบนะครับ ก็ <laughs> มันบ่แม่นเสียหายนะครับ แต่มันล้ม เวลาเกี่ยวมันเกี่ยวยากนะครับ ไฮ่นี้บ่มีน้ำ บ่มีปัญหาไฮ่ ครับ ไฮ่นี้ครับ อันนี้นาข้างเคียงนะครับ คือยังบ่เป็นแนวใดอยู่ ของเฮาคือได้เกี่ยวแล้ว ครับ พันธุ์ข้าวนะ ผมบ่จักครับ จักพันธุ์หยัง ครับ ครับ เบิ่ง ไปเรื่อยๆ นะครับ โอ้ จะได้กินข้าวใหม่แล้ว นะครับ แต่ละรวงนะครับ แต่ฟ้ามันก็ยังครึ้มอยู่นะครับมื้อนี้ พายุยังบ่ออกบ่ ก็ได้เอาน้ำออกจากไฮ่นาแหละครับ แต่คือบ่มีน้ำ โอ้ นี่เด้ มีอยู่นี่ จะได้เอาออกจาก ไฮ่นี้แหละ พู้นนะครับ เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งจุดนะครับ นี่คือให้น้ำมันไหลออกนะครับ แล้วก็ตากแดดอีกจักอาทิตย์หนึ่งครับ น้ำก็เริ่มไหลแล้ว ไหลไปสู่ที่ต่ำ ก็เลยอีก ทางเทิงบ่มีแล้วครับ ทางเทิง มีแต่ไฮ่นี้ ตัวนี้ก็จะเอาออกไปพี้ มีไผอยากกินข้าวใหม่นำบ่ อันนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ จุดหนึ่งที่เราจะเอาน้ำออกนะครับ คุณยายบอกว่ามันพอเกี่ยวเบิดแล้วครับ ครับ เอาน้ำออกก่อนนะครับ เอาน้ำออก มันจึงเกี่ยวบ่ยากนะครับ เวลาลงเกี่ยว โอ้ เมื่อยแท้นี่
เห็นบ่ล่ะ ฮะ
ฮะ
เห็นบ่ มันก็ได้ตัดกันให้เอามาได้อยู่เทื่อละโล เทื่อละสอง อันนี้เนี่ยเข้าลูกเขายังบ่ทันไปตัดออก อ้าว ลืมเอาผักสะแงงเนาะ ให้พวก
อย่าดอก
แม่ขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้ให้เนี่ยเข้านก เข้านกเขาเนี่ยค่ะ